บริเวณนี้เป็นบริเวณยอดของ อาคารที่สร้างใหม่ทับเจดีย์โบราณ นี่เป็นวิวทิวทัศน์ของทะเลสาบซีหูใน เมืองหังโจวมณฑลเจ๋อเจียง นี่เป็นจุดที่เมื่อกี้เราเพิ่งนั่งเรือ กับ คณะญาติของเรา จุดที่มีคนมาเที่ยวเป็นแสนๆคนรอบๆบริเวณทะเลสาบนี้ จุดที่สามารถเชิญให้คนเนี่ยมา ท่องเที่ยวได้มากมายแล้วก็สามารถรักษา วัฒนธรรมทั้งสิ่งก่อสร้างเก่าๆได้เยอะมาก ตรงนั้นก็เป็นแนวกำแพงกั้นที่สร้างโดยซูตงโพ มีชื่อเสียงมาก เอาไปถึงเป็นภูเขา ลงไปถึงตัววัด เป็นเมืองรอบๆ สูงขนาดไหนดูเอาเอง สูงขนาดเราขาสั่นได้กันแล้วกัน สูงเท่าๆกับความสูงของยอดเขา มันเป็นวัดที่เราไม่ได้ไป